สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พบกับรายการ เจ๊ติดเล่า
เจติดเล่า วันนี้เรามากันในเรื่องของ
เจ็ดคู่พี่น้องที่เดินตามรอยเท้าในวงการฟุตบอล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 
นักฟุตบอลครับในโลกฟุตบอลเนี่ยก็จะมีหลายคนหลายครอบครัวนะครับที่มีพี่น้อง
อืม อ่ะมันก็เป็นพ่อแม่
อ่า
ไม่ใช่พ่อกับลูกเออ
พ่อลูก หนักนะคุณพ่อแม่
เป็นพ่อลูกมีแบบว่าอ่ะพ่อเป็นนักบอล
ลูก
ลูกก็เจริญ
อ่า
ตามขึ้นมา
รอยตามมา
อื ม
อย่างที่ผมนึกได้ตอนนี้เลยคือครอบครัวมาลดินี่
อ่าวันนั้นสามคนสามสี่คนเลยป่ะ
ที่ ใช่ปู่พ่อลูกเรื่องที่เราหยิบยกขึ้นมาก็จะเป็นคู่หูพี่น้อง
อ่า
ที่เป็นนักฟุตบอลนั่นเอง
ใช่จริงมันอาจจะมีมากกว่านี้แต่แบบว่าเรายกตัวอย่างมาสักเจ็ดคน
อืม
ได้ครับเจ็ดคู่พี่น้องโอเค เราไปเริ่มกันที่คู่แรกครับใครครับ
ก็คือจูดเบลลิงแฮมนะคะกับโจบเบลลิงแฮมเริ่มต้นกันที่สองพี่น้องเจนะคะอายุห่างกันแค่สองปีเท่านั้นแล้วก็เล่นที่ Academy ของเบอร์มิงแฮมซิตี้ด้วยกันนะคะจนกระทั่งจูดเนี่ยได้รับการโปรโมทผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะอ่าแล้วก็แค่ปีเดียวเท่านั้นเนี่ยก็ถูกโบรุเซียดอร์ทมุนด์ทีมที่มีชื่อเสียงในการนำดาวรุ่งไปปั้นต่อเนี่ยคว้าตัวไปร่วมทัพด้วยค่าตัวสูงถึง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แล้วก็ก่อนที่จะปั้นขึ้นมากลายเป็นซุปตาตัวแบกเนาะเป็นกองกลางระดับท็อปของวงการฟุตบอลนะคะได้ขายให้กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวมหาศาลถึง
อืม
หนึ่งร้อยสาม ล้านยูโรยังไม่รวม add-on นะคะอันเนี้ย
ครับผม
โดยที่จูดเนี่ยก็พาทีมประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ยุโรป ฝีเท้าไปแตะคำว่าระดับโลกเลยเรียบร้อยนะคะส่วนน้องชายอย่างโจ๊บเนี่ยก็ถูกโปรโมตตามหลังมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยกระแสอาจจะไม่ได้พีคไวมากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าก็ต้องมีการปรับตัวด้วยนะคะจนมาโหดขึ้นในช่วงที่อยู่กับซันเดอร์แลนด์เป็นกองกลางที่ฝีเท้าดูเกินระดับแชมเปี้ยนชิพไปแล้วนะคะจนสามารถพาแมวดำนะคะเลื่อนชั้นขึ้นมาอยู่บนพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลล่าสุดได้สำเร็จแต่ว่าก็เหมือนกับพี่ชายนะคะที่เขาไม่ได้เลือกที่จะอยู่อังกฤษต่อนะคะ
อืม
ขอตามรอยย้ายไปอยู่กับดอร์ทมุนด์ในตลาดที่ผ่านมานะคะด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์นะคะ แล้วก็ดูจากทรงแล้วเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ถูกพัฒนาให้กลายเป็นสุดยอดนักเตะแล้วก็มีแววที่จะได้ปล่อยต่อ ในแบบที่เคยทำไว้กับ สมัยที่เขาทำกับพี่ชาย
อ่า
อื ม
ถัดมาที่คู่ที่สองนะคะนั่นก็คืออินยากิวิลเลียมกับนิโก้วิลเลียมนั่นเองค่ะ
อืม
คือ story ของสองพี่น้องคู่นี้นะคะก็คือเริ่มต้นมาตั้งแต่การที่พ่อกับแม่ของพวกเขาเนี่ยอพยพจากกานามายังสเปนค่ะด้วยการเดินทางข้ามซาฮารามา แล้วก็มาอาศัยที่เมืองแพมโพนานะคะก่อนที่อินยากิเนี่ยจะเกิดมาที่บิลเบาแล้วก็ได้เข้าสู่ระบบ Academy ของแอตเลติกนะคะตั้งแต่ปี สองพัน สิบสอง
อืม
และได้ถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ซึ่งพอแจ้งเกิดได้นะคะ ก็กลายเป็นกำลังหลักของทีมจากแคว้นบาสนะคะมาอย่างยาวนาน จนกระทั่งน้องชายที่เกิดตามหลังเขามาในอีก แปด ปีให้หลังนะคะ ก็คือนิโก้ได้เดินตามรอยเท้าพี่ชายแบบเป๊ะๆเลย เข้าสู่ระบบเยาวชนตามหลังพี่มาเหมือนกันนะคะ
ครับผม
แล้วก็ได้รับโอกาสขึ้นทีมชุดใหญ่มาเล่นร่วมกับพี่ชายก็คือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย
อืม
ซึ่งคนน้องเนี่ยก็มีพรสวรรค์ที่จัดจ้านนะคะ มีความเร็ว มี skill ทักษะต่างๆที่ดูจี๊ดจ๊าดกว่าพี่ชายด้วยซ้ำนะคะ
ครับผม
และพาแอตเลติกบิลเบานะคะ คว้าแชมป์โคปาเดเลนะคะ ได้ในปี สองพันยี่สิบสี่
อืม
ส่วนในนามทีมชาติเนี่ยก็ด้วยความที่ช่วงอินยากี้เติบโตเนี่ย การจะแย่งตำแหน่งหรือว่าอะไรต่างๆก็ถือว่ายากพอสมควรนะคะ จนสุดท้ายเขาก็ได้ตัดสินใจย้ายไปเล่นที่กาหน้าแทนนะคะ
อืม
ในขณะที่น้องนะคะถูกจองตัวไปเล่นอยู่กับสเปนตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็สามารถทำได้ดีมากๆนะคะ จนกลายเป็นสองอาวุธสุดอันตรายซ้ายขวา นิโก้ยามานะคะ พาสเปนคว้าแชมป์ยูโรได้สำเร็จ
เรียกได้ว่าแบบเข้าขากันอะเล่นกับยามาซ้ายกับขวาแล้วผมเชื่อว่าถ้ามาอยู่ในระบบบาร์เซโลนานี่คือแบบ
อ่า
น่าสนใจและก็น่ากลัวเลย
โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคู่ของอินยากี้กับนิโก้วิลเลียมส์นะคะ
ต่อมานะครับคู่ที่สามครับพี่น้องโคโรตูเร่และก็ยาย่าตูเร่นั่นเองสองพี่น้องโคโรตูเร่นะครับมีอายุห่างกันเพียงแค่สองปีและก็เริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลในอะคาเดมี่นะครับในทีมของไอวอรี่โคสต์นะครับผมก่อนที่พี่ชายอย่างโคโรเนี่ยแหละจะถูกอาร์เซนอลนะครับซื้อตัวมา หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ในปี สองพันสอง แล้วก็กลายเป็นกำลังหลักของทีมมาอย่างยาวนานจนปีถึง สองพันเก้า เลยพาอาร์เซนอลนะครับคว้าแชมป์ไร้พ่ายด้วยรวมไปถึงถ้วยอื่นๆอีกมากมายนะครับผมในขณะที่ยาย่านะครับน้องชายนะครับต้องระหกระเหินเดินทางไปที่ยูเครนไปกรีซแล้วก็ไปเล่นที่โอลิมเปียกอสวนมาอยู่ฝรั่งเศสก่อนที่จะ peak ขึ้นมากับบาร์เซโลนาในยุคทองเลยจนกระทั่งทั้งคู่ครับเดินทางมาบรรจบกันอีกครั้งหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้โดยที่พี่ชายเนี่ยย้ายมาก่อนในปี สองพันเก้า มาจากอาร์เซนอลเลยส่วนยาย่าเนี่ยตามมาในปี
ครับ
สองพันสิบ นะครับผมซึ่งยาย่าก็กลายเป็นกองกลางตัวเทพนะครับตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับเป็นตัวแบกของซิตี้อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมและพี่น้องก็ได้ลงเล่นด้วยกันทั้งหมดสามฤดูกาลก่อนที่โคโร่เนี่ยจะย้ายไปอยู่กับพวกพรีพรีลิเวอร์พูลนะครับของคุณแจ๊บในปีอะไรครับ
สองพันสิบสามครับ
อ่าแถมในนามทีมชาตินะครับก็เดินตามรอยกันมาเล่นร่วมกันมาครับให้กับไอวอรี่โคสต์เนี่ยคว้าแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นในปี สองพันสิบห้า ด้วยนั่นเองนะครับผม
อ่าเหมือนมีช่วงหนึ่งมาเป็นเหมือนแบบโค้ชด้วยป่ะสตาฟโค้ชผู้ช่วยประมาณเนี้ย
เออเหมือนเป็นทีมทีมอ่าทีมช่วยอ่ะ
เออ ซึ่งซึ่งก็ชอบนะแต่กับลิเวอร์พูลตอนเหมือนแบบว่าก็ไม่ได้แบบอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยใช่
อายุเยอะ อืมแต่ถือว่าเป็นแบบว่ากำลังสำคัญอ่ะ
คือว่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญแล้วกัน
อ่าครับผมกับพี่น้องตูเร่นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับ
คู่ที่สี่นะครับลาสเบนเดอร์กับสเวนเบนเดอร์นะครับผมอันนี้ไม่ใช่แค่พี่น้องธรรมดานะครับผมแต่ว่าเป็นแฝดกันเลยสองคนนี้ตัวของลาสเนี่ยเล่นแบ็คขวากลางรับส่วนของสเวนเนี่ยเล่นกลางรับแล้วก็เซนเตอร์แบ็คแล้วทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มเล่นนะครับฟุตบอลพร้อมๆกันเลยนะครับเข้าอะคาเดมี่ทีมเดียวกันขยับไปไหนก็คือไปด้วยกันเลยนะครับผมซึ่งทีมหลักก็คือหหนึ่งแปดหกศูนย์
อืม ครับ
มิวนิกนั่นเองที่ได้เล่นกับเอ่อตั้งแต่เยาวชนเลยครับแบบจริงจังแล้วก็ถูกดันขึ้นมาในทีมชุดใหญ่ได้สัมผัสกับฟุตบอลบุนเดสลีกาสอง ก่อนที่ทางแยกของสองพี่น้องเนี้จะเกิดขึ้นนะครับในตัวของสเวนเนี่ยย้ายไปพัฒนาฝีเท้ากันต่อที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในขณะที่ลาสเนี่ยไปพัฒนาฝีเท้าต่อที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมซึ่งลาสเนี่ยแกอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันเก้า จนถึงช่วงแขวนสตั๊ดเลยนะครับผมเป็นหนึ่งในตำนานของห้างขายยาเลยอีกคนก็ว่าได้นะครับผมในขณะที่สเวนเนี่ยพอถูกดันขึ้นมาชุดใหญ่ของดอร์ทมุนด์เนี่ยก็พาทีมครับประสบความสำเร็จในยุคของเจเกนคล็อปนั่นเองนะครับผมช่วยให้เสือเหลืองเนี่ยคว้าถาดบุนเดสลีกาได้ถึงสองสมัยแล้วก็แชมป์อื่นๆอีกมากมายก่อนที่แฝดทั้งสองครับจะย้ายไปเล่นด้วยกันนะครับที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับในปี
อ่า
สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับเล่นด้วยกันทั้งหมด สี่ ฤดูกาลก่อนที่ทั้งคู่นะครับจะ retire อาชีพนักฟุตบอลเนี่ยพร้อมกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย
โอ้คือเรื่องพร้อมกันเลยพี่น้อง
ใช่เป็นแบบฝาแฝดที่แยกทางพร้อมกันเริ่มต้นมาด้วยกันก็
เรื่องพร้อมกัน
จบอ่าเลิกพร้อมกันนั่นเองนะครับผม
อ่าต่อไปแฟรงค์เดบัวกับโรนัลเดบัวอีกหนึ่งคู่แฝด
ครับผมเป็นคู่แฝดที่เจริญรอยเท้าในวงการฟุตบอลเหมือนกันเลยนะครับผม
โดยโรนัลกับแฟรงค์นะครับก็เริ่มเล่นให้กับอะคาเดมี่ของอาแจก
อืม
ในแบบว่าเวลาที่ไล่เลี่ยกันเลย
ครับ
แล้วก็ได้รับโอกาสกับทีมชุดใหญ่ตามๆกันมาด้วย
อืม
มีช่วงหนึ่งนะครับที่โรนัลเนี่ยย้ายไปอยู่กับเทเวนเต้สองปีก่อนที่จะย้ายกลับมาเล่นกันอีกครั้งและพาทีมคว้าแชมเปี้ยนลีกในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ
อืม
ส่วนแชมป์อื่นในประเทศเนี่ยแฝดคู่นี้ก็ยกลงกันมานักต่อนักเลย
แถมพี่น้องคู่นี้ครับก็ย้ายตามกันไปที่บาร์เซโลนาในปี
หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า ด้วยแต่ตัวของโรนัลเนี่ยอยู่ได้แค่สองฤดูกาล
อืม ครับผมก็ย้ายตามกันไปเล่นที่เรนเจอร์นะครับในขณะที่ตัวของแฟรงค์เนี่ยก็อยู่กับทีมนานกว่าแต่สุดท้ายนะครับเขาก็ได้ย้ายไปเล่นด้วยกันในเรนเจอร์ในปี สองพันสี่ นั่นเอง
คือพี่น้องคู่นี้นะครับตังมาแบบไปตลอดเลย
ครับผม
ทีมชาติก็เล่นด้วยกันแต่ตัวของโรนัลเนี่ยติดได้แค่หกสิบเจ็ดนัดแต่ส่วนของแฟรงค์เนี่ยติดทีมชาติดัตช์ไปถึงหนึ่งร้อยสิบสองนัดเลยทีเดียว
อืม โอ้เรียกได้ว่าห่างกันครึ่งๆเลย
ใช่
แต่ก็เป็นสองพี่น้องตำนานเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับผม
ราฟาเอล ดาซิวากับฟาบิโอ ดาซิวา
อ่า
เอ อที่
คือคู่นี้ผมแยกไม่ออกนะจริงๆ
ใช่
คือผมจำ
คือบางทีเราหารูปเนี่ย
<laughs> ใช่
ก็ต้องดูดีๆนะ
ยังเออหลงนะแล้วชื่อก็ดันเขียนเหมือนกันอีก
เออ ใช่ครับผมคือสองคู่นี้เนี่ยก้าวเข้าสู่ Academy ของฟูมิเนเซ่พร้อมกันและตอนถูกดึงมาปั้นที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยก็หนีมาแพ็คคู่เลย
อืม
เล่นในตำแหน่งของฟูลแบ็กได้เหมือนกันด้วยแต่ตัวของราฟาเอลเนี่ยจะมีแววดีกว่า
ครับ
ได้รับโอกาสในการลงเล่นมากกว่าบางช่วงเนี่ยครับเป็นตัวหลักของทีมได้เลย
ครับ
จนสุดท้ายฟาบิโอก็สอดแทรกไม่ไหวก็ถูกปล่อยยืมไป คิว พี อาร์ อินพาร์คเรนเจอร์ครับผมอ่า
โอ้
แล้วก็ปล่อยไปอยู่คาร์ดิฟถาวรในปี สองพันสิบสาม
ครับ
ในขณะที่ตัวของราฟาเอลเนี่ยอยู่กับยูไนเต็ดถึงปี สองพันสิบห้า ก่อนจะย้ายไปกับลียงซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ retire จากวงการเรียบร้อยแล้วครับทั้งสองคน
อืม
แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ถือว่าทั้งสองคนเนี่ยได้เล่นแบบพรีเมียร์ลีกกับทีมใหญ่ด้วยกันด้วยเออถือว่าเป็น
อืม เดี๋ยวเป็นภาพจำแบบเรียกได้ว่าเป็นภาพจำของแฟนๆเลยนะ
ใช่ซึ่งแบบเรายังตามทันดูอยู่นะสองคู่เนี่ย
ใช่เรายังเห็นไงก็ที่เราบอกอยู่ว่าเรายังสับสนอะ
ใช่เออ
ว่าแบบเฮ้ยเขาหน้าเหมือนกันเลยแล้วก็แบบชื่อก็เหมือนกันอีก
ใช่
อืม
โอเคแล้วมาคู่สุดท้ายครับผม
ครับผม
มีสองพี่น้องดาซิลวาแล้วก็ต้องมีสองพี่น้องเนวิลบ้างเออซึ่งเป็นสองพี่น้องที่มาจาก
อ๋อ
Class of เก้าสิบสอง แต่อันนี้นะครับคือแกรี่อ่ะแก่กว่าสองปี
ครับ
แล้วก็ก้าวเข้ามาสู่ฟุตบอลอะคาเดมี่ของยูไนเต็ดพร้อมๆกันแต่ตัวของแกรี่เนี่ยที่มีอายุมากกว่าเนี่ยแววดีกว่าก็ได้รับโอกาสขึ้นทีมชุดใหญ่ก่อนก่อนที่ฟิลคนน้องเนี่ยจะตามตามมาแล้วก็กลายเป็นกำลังหลักให้กับทัพปีศาจแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึงหกสมัย
โอ้โหเยอะมาก
ใช่แชมป์อื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ที่คัมป์นูครับผมก็คือ
อ๋อปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าอ่ะ
ใช่คือการพายูไนเต็ดเนี่ยคว้าทริปเปิลแชมป์ได้
ครับ
ก็คงเป็นค่ำคืนที่ครอบครัวเนวิลเนี่ยคงแบบมีความสุขมากๆเลย
ครับ
เพียงแต่ในภาพรวมนะครับตัวของเนวิลเนี่ยอาจจะดีกว่าก็ทำให้ได้รับโอกาสอยู่กับทีมยาวๆจนถึงขั้นเป็น one man club เลยครับในขณะที่ฟิลเองเนี่ยก็ย้ายออกไปในช่วงปี สองพันห้า ไปอยู่กับเอเวอร์ตันและได้เป็นกัปตันทีมด้วย
ครับ อืม
ในขณะที่แกรี่เนี่ยก็คือแบบ
ก็เป็นกัปตันเหมือนกัน
ใช่ก่อนที่จะมีช็อตหนึ่งแบบตึงๆในอุโมงค์
กัปตันปะทะกัปตันพี่น้อง
ใช่ก็แบบว่าคือแกรี่เนี่ยมุ่งมั่นมากเลยนะครับผมต่อให้เป็นเพื่อนเป็นญาติอะไรเนี่ยก็แบบขอตึงก่อน
ครับ อืมเพราะว่าถือว่าเป็นคู่แข่งไม่สนหรอกว่าจะแบบนามสกุลเดีย่วกันอ่ะโอเคอ่ะ
ใช เออนี่คือแบบว่าเจ็ดคู่พี่น้องที่แบบว่าเดินตามรอยกันมาในวงการฟุตบอลเนาะ
ครับผมแล้วปัจจุบันก็เรายังคงเห็นจูดแล้วก็อาจจะมีใครที่แบบนึกออกก็คอมเมนต์มันมานะครับว่าสองพี่น้องคนไหนที่โลดแล่นอยู่ในโลกฟุตบอลณเวลานี้
ใช่
คู่พี่น้องนะครับที่เดินตามรอยเท้ากันในวงการฟุตบอลนะครับผมก็รับชมมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนี้กันด้วยนะครับ
กดไลค์กดไลค์นะ
กดไลค์ครับ
อืมกดไลค์กด
กดไลค์นะครับ
ไลค์
แชร์นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนอย่างพวกผมด้วยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดวันนี้ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ไปเว้ย
แถมยังย้ายไปด้วยกันที่อะไรแถมยังย้าย แถมยังย้ายตามกันไปอะไร แถมยังย้ายตามกัน แถมยังย้ายตามไปอยู่ด้วยกันโอเคแถมยังย้ายไปตาม
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวผมพูดให้
เออเดี๋ยวพี่พูดอะไรกันอ่ะ
เฮียพูดยากจังวะ
อ่าพี่แกพูดไม่เปล่า
อ่ะอ่ะ ก็คือว่าแถมยังย้ายตามกัน
แม่งยากไอ้ดูดิ
อ่ะก็คือแถมคู่เนี้ย
เอามาใหม่ใหม่
อ่ะ
สามสองหนึ่ง